มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ขนาดพกพาด้ามงาฝักงาแล้วก็ด้ามงาฝักไม้ ความยาว7นิ้วครึ่งเท่ากัน เฉพาะใบมีดก็4นิ้วเท่ากันนะครับ ทั้งสองเล่ม ด้ามงาฝักงาก็เป็นสองกษัตริย์นาคเงิน ลวดลายเขาเป็น ช่างสอนนะครับ เสมาใบโพช่างสอน โพเต็มใบ สภาพมีดก็ อาจจะ <coughs> ผ่านการใช้งานมานะครับ อาจจะผ่านการใช้งานมาเยอะไปสักหน่อย ก็ตามสภาพของเขานะครับ ร่องลึก ตอกลายก็ยังคงชัดเจนดีอยู่ ข้างเขาก็ อุดแน่นนะครับ มีดไม่มีโยกไม่มีสั่นเลย ขนาดกระทัดรัดกำลังสวยครับ7นิ้วครึ่ง ต่อมานี่ก็ งามเหมือนกันนะครับ ด้ามงาฝักไม้ 7นิ้วครึ่งใบ4นิ้ว กันเป็นเงินนะครับ มีเส้นเงิน ม้วน รัดไว้ด้วย ด้ามงา เล่มนี้สวยมาก ฝักรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ ความสวยของเขาจะไม่เหมือน เล่มอื่นเลย เพราะว่า ลวดลายของเขาเนี่ยจะสวยแปลกตานะครับ ยุคต้นๆนะครับ เสมาใบโพแบบ เต็มใบ เก่ามากครับเล่มนี้ สลัก อักขระไว้ ทั่วเต็มใบมีดเลยครับ ลายนี้นี่มีเล่มเดียวเลยนะครับ
มันหายไปแล้ว
ที่เหลือก็จะเป็นรูปแบบอื่นหมดแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ค่อยเห็น
ตรงนั้นล่ะ
สวยๆแปลกๆนะครับ ข้างอุดแน่นแห้งสวยดี ไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้ครับ สวยทั้งคู่นะครับ แต่ว่าด้ามงาฝักไม้จะราคา เบากว่าด้ามงาฝักงาเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ